อันนี้ก็มาชมนี่ครับ เลี้ยงกบพันธุ์สีทอง ตัวใหญ่ๆครับ วันนี้จะมาแนะนำในช่วงเข้าหน้าฝน วันนี้ก็วันที่2ที่3เมษายนแล้วหน้าร้อนครับก็น่าจะเป็นช่วง ผสมพันธุ์กบแล้วนะครับ วันนี้มี200คู่นี่ครับพันธุ์สีทองตัวใหญ่ มากนี่ครับ สังเกตตัวสุดยอด ไปชมครับว่าใครเป็น ผู้ที่ดูแลแล้วก็ทำมาแล้วหลายปีแล้วครับประสบผลสำเร็จมีรายได้ก็ 2-3 แสนบาทต่อปี สุดยอดจริงๆครับไปชมครับ สวัสดีครับแนะนำเจ้าขอ
สวัสดีค่ะ
ง ชื่อว่าจังได
ฉันชื่อนางสันทยาค่ะ สารโพคาค่ะ
อยู่บ้านใดป่ะนี่
อยู่บ้านอุมมาวตำบลหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลค่ะ
ผมเคยมาหาเพิ่นทุกปีทุกปีเรียกการเลี้ยงกบเมื่อนี้ก็สิมาเบิ่งการเลี้ยงกบเพราะว่าช่วงนี้นะคลิปดีหน่อยครับพี่น้องครับมันติดภารกิจก็เลยอ๋อคิดฮอดป้าไปเบิ่งกบย่ามกบเลยเนาะป้าย่ามนี่เนาะ
จ้าย่ามพอแล้วนะ
ช่วงฤดูการเลี้ยงกบ กับ
จ้า
เพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวสิพายางเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะป้าเนาะ
จ้า
อันเป็นจังไดป้าธุรกิจการเฮ็ดเลี้ยงกบเฮาทุกมื้อนี้
กำลังเริ่มเนาะปีนี้กำลังเห็ดกำลังเพาะ
ครับ ครับ ครับ
กะไข่อยู่
มีจะคู่ปีนี้
ปีนี้บ่เห็ดหลายปีนี้มันเมื่อย
มันไว้
<laughs> มันเมื่อยเฒ่าแล้ว
ได้การ
<laughs> ก็เลยเอา200แม่
200แม่
200คู่
200คู่
จ้า
ท่านเฮาเฮ็ดช่วงได้ช่วงนี้ผมว่ามันสิเป็นราคาเนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้โลละเขาเจ้ามาหลับเอาอยู่บ่อนี่300
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้
โลละ 300
หมายถึงว่า ลูกฮวกนั่นบ่
จ้าหวกได้16มื้อแล้วก็หวกขั้นหวก21มื้อโลละเขาเจ้าขายกันอยู่โลละ250
ป้า เป็นราคาส่งบ่เดี๋ยวนี้
จ้าราคาสูง
ถ้าเราไปเขาจะไปขายหน้าตลาดขายอะไรแบบนี้
บ่ฮู้เขาจะกันนะ
ก็แล้วแต่เขาเจ้า
จ้าแล้วแต่เขาเจ้า
แต่ว่าเขาส่งแค่นี้
จ้า
300ถึง250ถึง 300
จ้าหวก16มื้อนาน 300หวกเบ็ดมันเป็นหวกเบ็ดหวก 16 มื้อ
อ๋อ16 มื้อ อ๋องอกใส่เบ็ด
บัดนี้หวกบีบเนี่ยมันสิ20มื้อโลละ250
อันที่เขาจะไปขายดีดใส่นะ
จ้าส่งตลาดเลยส่งพ่อค้าเลยพ่อค้ามารับเอา
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อย่างก็ครับ
อันนี้กบ
สีทองบ่
สีทองพันธุ์พื้นบ้านสมกันนะ
ผสมกัน มันก็กลายเป็นผสมกันเรียบร้อย
จ้าจ้านี่มาเบิ่งบ่อนี่มันจังคัดออกแล้วนี่มานี่ย่างมาบ่อนี่
อ๋อ มา ชม อ้าว
นี่ก็เลี้ยงจอกเลี้ยงแหนปลานิ้นอันนี้
เรียกแหนเรียกแหนไปเพื่อหยัง
ให้ปลา
อ๋อเลี้ยงปลาน้ำอยู่ได้นี่
จ้าปลานิ้นหลายอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็หวกเนี่ยอันนี้ก็ได้หวกก็ขึ้นมาคัดตัวมันอันมันใหญ่ก่อนแล้วมาถิ่มใส่กระสังไว้
ครับครับครับ อันนี้เป็นบรรยากาศครับเพิ่น
จ้านี่บ่อนี่อันนี้ แม่พันธุ์นี่ใหญ่อีหลีแม่พันธุ์ตัวนี้
อ๋ออันนี้เป็นแม่พันธุ์
จ้า
ตัวใหญ่เนาะ
จ้าเนี่ย
อันนี้คืออยู่นี่มี200ตัว
จ้า
โอ
สุด้นี่50
ตัวบ่อนั่นเป็นบ่อตัวผู้แม่นบ่ครับ
ผู้บ่อผู้
อ๋อบ่อผู้ติดตัวน้อยกว่านี้
ผู้บ่อผู้อยู่ภาคนะ
อ๋อไม่เป็นหยังครับเบิ่งตัวแม่แล้วกัน
จ้า
อันนี้ตัวแม่
แต่ตัวแม่จ้าแม่เบิดเนี่ย
ตัวแม่ที่ตัวใหญ่กว่าตัวผู้
จ้า
โอ้พันธุ์งาม แต่ปีเบิ่งหนึงกันป้าลงหลายเด้เห็นบ่
กบใหญ่ ห่วยแม่พันเกือบพันเนาะปีกายเนี่ย
เออ
ก็ขายไปพันขายไปน้ำปีกายเนี่ย
ขายคู่ละจังซี่บ่เฮาขายตั้ง
จ้าขายโลละ130
หมายถึงตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะเอาคือขายถูกแท้
จ้าเขาจะมาหลับเอา
คือถูกแท้
มันหนักดิ
เออมันโอ้ <laughs> ไม่
สองโตก็ได้ละโลนะ โตหนึ่งคือตกไป7 ขีด8
ผม
ขีดละ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเจ้าขายคู่ละ400-500พุ่นเด้
จ้า
แต่ว่าหมายถึงตอนขายนี่คือพร้อมที่ไปผสมบ่ปะ
จ้าพร้อมสม
ห่วยคือเป็นตาซื้อแต่เดี๋ยวนี้มันน้อยนะมัน200คู่เอาไว้แต่ผสม
จ้าไว้ปีนี้เราไม่ได้ขายเพราะว่าเอาไว้สมปีนี้
ปีที่แล้วนะป้า2,000คู่นะ เป็นไงรายได้เฮา
รายได้ก็พอได้ใช้อยู่
พอได้ใช้หลายเด้ที่ 300,000
<laughs> พอได้ใช้อยู่แต่ว่าหวกปีกายนี่
หลายเด้ปีกายนี่ผมมาเบิ่ง
จ้าหลายเห็ดผังพุ่นน้ำผังนี่
มีปัญหาบ่ในการเลี้ยงเป็นจังไดปัญหามัน
มีอยู่ ก็มีมัน เลี้ยงบ่ใหญ่ เลี้ยงออกมาได้10 มื้อมันก็นอกก็มันเป็นอย่างมันบ่
อ๋ออากาศร้อน
ถ้ามันเป็นอย่างมันติดเสื้อจ้า
อากาศร้อนเนาะป้าเนาะ
แต่ว่าปีนี้หากบ่เป็นปีนี้สมออกมาก็ติดโลด
แม่นบ่ครับ
ลูกมันก็หลายแตงหยุบๆอยู่สมออกแล้วนะจ้า
บ่ อากาศ อันช่วงเมษานี่ถึงไปมันฝนมากก็แสดงว่าเฮารู้สึกโลดว่ามันสิผสม
อากาศมันร้อน จ้า
ค่ำมึงคิงมันโลดบ่
จ้า
คันตัวแม่ก็สิยะ
มัน อันมันยะมันก็บายบายมันก็เบ่งเบ่งเนาะท้องมันเนาะท้องมันก็ตึงเนาะ
เดี๋ยวจังนั้นเฮาสิไปเบิ่งอันแปลงข้างล่างจะฝากอันนี้คือพ่อพันธุ์แต่นี่มีพ่อแม่พันธุ์นี่200คู่
อืม จ้า จ้า
พร้อมที่ผสม
จ้า
อันปีเมื่อกี้นี่เพิ่นมาผมมาเบิ่งครับเพิ่นได้1,000คู่ผมว่าได้รายได้หลายแสนอยู่ เพราะว่าผมมาสั่งอู้มาเห็นงามครับปีที่แล้วครับปีนี้ก็เลยอยากมาเห็นให้เห็นบรรยากาศที่คือเก่าว่าการเลี้ยงกบนี่มัน บ่ได้ธรรมดาแต่ว่าต้องมีพื้นที่เนาะป้าเนาะ
จ้า
ระบบอิหยังต่างๆโรคภัยมันก็มีอยู่แต่ว่าเราก็ต้องดูแล
มีเกี่ยวขึ้นกับมันนั่นล่ะเอายามาใส่กับว่าเซาเด้
แม่นบ่
คันถ้าเป็นแล้วนะ
ครับครับ
แต่ถ้าบ่เป็นเนี่ยก็สมออกมาก็ได้การอยู่
ช่วงแรกๆมันก็สิโลแพงแน่ 300เอาสู้ไป
จ้า เดี๋ยวนี้ยังแพงเดี๋ยวนี้
อ๋อมัน 300 หาแล้วมันบ่มี
พ่อค้าก็หาเดี๋ยวนี้พ่อค้าก็มา บ่มี
เอาไปเบิ่งตัวแม่จักหน่อยครับ
ตัวผู้นี่หลายก็แม่
อ๋อ
เอาเพราะว่าขั้นแม่ร้อยผู้ก็ต้องร้อยสาว
ครับ อ๋อ
สมเวลาสมนะ
อันนี้เป็นตัวผู้มันจะเล็กกว่า
จ้า
วิธีการสังเกตว่าพร้อมผสมแล้วก็คือมี
เบิ่งค้าง
บงข้างมัน
บอกเพิ่น
ข้างมันข้างนี่เป็นลักษณะใดเหลืองๆบ่
ค้างมันสิเป็นออกสีชมพู
อ๋อ
ดำๆสีชมพูออกแดงๆ
ก็สิพร้อมแล้ว
จ้า
ไปถึงว่าตัวแม่นี่100ตัวตัวผู้ 120
ครับ ตัวผู้ร้อยสาว
ให้มันแย่ง <laughs> ได้การ
จ้า <laughs> มันแย่งกันนะ
นี่ครับมัน มีแนวทางการให้อาหารเป็นไรป้าพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านี่
ให้ธรรมดาเศร้าแรง
เศร้าแรง
จ้า
หมายถึงว่าเศร้าแรงกับอาหารเม็ดทั่วๆไป
เศร้าต จ้าอาหารเม็ดนี่แหละ อาหารเม็ดตอนตื่นเช้ามาเฮาก็ให้อาหารมันแล้วเฮาก็ไปเกลือฮวกเกลือหยัง
ครับ เลี้ยงประมาณอายุมันประมาณจักเดือนปีบ่
ให้ ปีแล้วนี่สุแม่พันธุ์เนี่ย
ขวบเก่าง่ายๆเนาะ
จ้ากบปีกายนี่อันนี้ มีแต่กบปีกายนี่เบิดนะเนี่ย
อันเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อบัดปะ
ว่า
อันนี้คือบ่อบ่ปะ
จ้าบ่อนี่บ่อเพาะอันนี้
เป็นไงต้น อันนี้ขนาดบ่อก็คือ ความยาวก็ประมาณ15 เมตรบ่
10อะไรก็อันนี้นะ13 เมตรบ่12 13 เมตรอันนี้เพิ่นแทกแล้ว
เอาลงแล้วนี่
เอาลงแล้วจ้ะเนี่ย
ได้จักมื้อแล้วครับ
ห้าก็ได้10 มื้อนี่นะ
10 มื้อประมาณจักมื้อเขาจังสิได้
อีก 10 มื้อก็ขาย
ฮะ
อีก10 มื้อก็ขาย
อ๋อ10 มื้อเขาจะขาย
20มื้ออายุเพิ่นนะคะ20 มื้อ18 มื้อหรือ20 มื้ออย่างซี่นะขาย
ครับครับครับ การให้อาหารมันเป็นไงปะ
ให้อาหารเขาก็เดี๋ยวนี้ยังให้อาหารฝุ่นอยู่
อาหารฝุ่น
อาหารฝุ่นก็เป็นงาสมกันแล้ว
บางเทื่อคือเห็นเขาเจ้าเอานั่นปะ เอาอันไข่เหลืองไข่หยังเขาเจ้าเอาอยู่เฮาเอาอยู่บ่
อันบ่ได้ใส่จักเทื่ออันนี้นะ
สูตรเฮา บ่ต้องเอาไข่
ใส่แต่วิตามินนะวิตามิน
อืม
มันมีขายอยู่เนาะฮะไปซื้อเป็นซองซองละ100นะเขาก็มาสมกับอาหารเขาก็โห้ยมันกิน
อืม คันผู้คิดอยากเลี้ยงเลยป่ะสมมุติว่าเฮาสิเริ่มต้นการเลี้ยง
คืออยากเลี้ยงก็
เออ
ได้การอยู่ผู้ใดอยากเลี้ยง
เฮาต้องเอาไปซื้อคู่กบตัว
ก็พอเห็ดอยู่ จ้า
ต้องวางแผนไปปีหนึ่งไว้ผมว่า
วางแผนไว้เอาหวกมาเลี้ยงซะก่อน
เออเอาลูกฮวกเลี้ยง
ซื้อหวกมาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์มันปีหนึ่งซะก่อนปีสองมาจังสิได้สม
อืม วิธีการที่เอาลูกฮวกมาเลี้ยงก็คือเราต้องไปซื้อแบบนี้มาแม่นบ่
จ้า จ้า
ซื้อมาแล้วบัดนี้เราก็ มาเฮ็ดให้มันเป็นโต
จ้า
แพร่ไปเรื่อยๆดูแลไป
คันอีกอย่างหนึงก็ไปซื้อแม่พันธุ์มันมาที่เขาเจ้าขายแม่พันธุ์มันก็ไปซื้อเอาซื้อเอามาแล้วเขาก็มาเพาะก็ได้ไว้อยู่
อ่าซื้อแม่พันธุ์ ครับครับครับ อืมอืม ก็คือพอมันเอาลงบ่อสมมุติบ่อนี่ป้าเอาลงประมาณจักตัว
เอาลง 50 ตัวบ่นี่นะ
ตัวผู้จักตัว
ตัวผู้
70
ตัวผู้นะ60ตัวแม่นะ 50จ้าแต่ว่าแยกไปพุ่นบ่อหนึ่งแล้วแยกไปเลี้ยงบ่อพุ่นแล้ว
อ่า อ๋อเอาลง ก็สิได้ละ อื มได้ขายจักเทื่อไปดิ
มันออก อันปีนี้ยังบ้านขายกำลังเริ่มเพาะ
อ๋อหัวตะลงหัวตะเริ่มมันเถอะเออผมมาถึงจังหวะ <laughs> อ่า
จ้าจ้า <laughs> อันที่เพาะเดี๋ยวยังไม่ได้ขายจักบ่อเนี่ย เพราะว่ามีหวกเต็มไปเบิดบ่
อ้าวสมมุติป้าเดี๋ยวเปล่าอันสมมุติว่าเฮาลงปั๊บนี่ ตัวผู้ตัวแม่ลง บาดยังมื้อเช้ามาเฮาก็เอาตัวผู้ขึ้นบ่
เอาตัวผู้ตักตัวผู้ตัวแม่ออก
วิธีการเอาขึ้นจังได
เอาขึ้นเฮากระเป่งน้ำตัวนั้นออกมันก็เห็นตัวแม่มันเนาะตัวผู้ตัวเฮากระตัก
เออ
ตาเดลักที่เฮาซักไว้นะเฮากระสอบเกาะไว้เฮากระตักตัว
อ่า อืม
ผู้ตัวแม่เฮาก็แยกออกตะกัน
ไข่มันก็สิอยู่ในนี้แล้วติ
ไข่มันก็อยู่ในบ่อนั่นแหละ
อ๋อเฮาก็ระวังเอา
เฮาก็แยกผู้ไว้พ่อผู้แม่ไว้พ่อแม่แล้วจะเฮาไปลงไว้
อืมอืม
หม่องเฮาเอาไว้เลี้ยงนะหม่องกระสังนะ
ก็คือบัดทีนี้จักมื้อมันเฮาจังเอาอาหารให้เพิ่น
บัดนี้ได้
ลูกฮวก
มื้อที่3ตอนแลงเขาก็ให้เลย
อ๋อมื้อที่สามอาหารเม็ดเป็นเม็ดฝุ่น
เป็นฝุ่นจ้ะ
ให้จักเทื่อแต่ละมื้อ
ให้ซองเทื่อเดี๋ยวนี้ยังให้ซองคาบอยู่
เช้าแลง
เศร้าแรง
อ๋อ
ใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณ12 13เขาก็ให้สามเทื่อบัดนี้
ครับครับครับ
แล้วแต่เขาสิเกลือค่ะมันกินดีเขาก็หวานให้กินนะ
อื มอืมระบบน้ำนี่เป็นจั่งใด
ระบบน้ำนี่นะ
เออ
ง่ายได้ละ
มาแต่ไสล่ะ
มาตรสะใหญ่ถึงผู้
อ๋อสระที่เฮาไปเบิ่งแต่ปีกายแต่มันป้าเรามีสระ
จ้า เฮาใส่อัน
อืมอืมอืม
นั้นไว้อะนะ
เอาป้าย่างไปก่อนผม
เฮาใส่อันนั้นเฮาก็เปิดสวิตช์แล้วมันก็ไหลมาเลยน้ำท่อเนี่ย
อ๋อ ขังไว้โดนมาได้ป่ะน้ำขังบ่
ฮะ อันไหน
ขังน้ำไปบ่
ขัง
ก่อนเขาจะเอาห่วงเขาลงนะ
อันบ่แล้วก็เปิดน้ำใส่แหละเปิดน้ำใส่เฮาก็เอากบมาลงแล้วแหละ
อ๋อ
อันนี้นะเพิ่งก็ให้อาหารได้คาบนึงเนี่ย
ตัวนี้นี่
ตัวนี้นะฮะกระเพาะนี่ได้มื้อที่4เนี่ยตัวนี้
นี่ อ๋อ
หลายเด้เต็มหนึ่ง
บ่
หลาย
อืม
เนี่ย
โอ้คันมันราคาดีจักโลละ400 500นี่มีคนซื้ออยู่
จ้า
<laughs> มีอย่างเนาะ
มี
โอ้ป้าเราเฮ็ดอันปลูกผักนำ
นี่ จ้าปลูกผักว่าจะกินนี่เดี๋ยวมาเจ้ามาส่องเบิ่งเห็นได้โตห่วงนะ
อื ม ไปเบิ่ง
นี่ห่วง4 มื้อแล้วเนี่ยนะ
โอ้มันที่ขาวนี่ดำๆตัวดำๆได้จักมือแล้วอันนี้นะ
ในดำๆเนี่ย ในมื้อที่4เนี่ย
จังเลี้ยวเห็นบ่พี่น้องผู้ใดตาดีๆเลี้ยวเห็นบ่ได้ใต้ดิน
มื้อที่4อันนี้นะ <laughs> มื้อที่4นะยามเฮาเกลือเต็มน้ำเลย
อืมมันสิคู่ขึ้นมา
จ้าแต่ว่าหวกบ่อนี่นะ หวกบ่อนี่นะได้17 มื้อแล้วได้เนี่ยใกล้สิพอขายแล้วหวกบ่อเนี่ย
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้นะแต่ว่ามันบ่เห็นกังเงินนะ
อืมอืมอืมอ๋อ 17มื้อละ
<laughs> ยังมื้อแรงมา 17 มื้อแล้วบ่อนี่นะต้มก่อนหมู
ได้ เฮาบ่ทันได้เอาไปขายจักเทื่อ
ยังไม่ได้ขาย
แต่ว่าตอนคันที่สังเกตปานให้อาหารมันสิวูบขึ้นมาโลด
อันเวลาห้ามหวานอาหารมันก็ขึ้นมาละเนื้อน้ำละ
อื
กังเงินจังสีมันก็ลงไปหยุดฟื้นมื้อละ
ม อ่าเออ
<laughs> บ่เห็นดอกกังเงินจังสีนะ
ครับครับป้า
อยากไปเบิ่ง
ต้นทุนของการเฮ็ดอันบ่อเฮานี่แต่ละบ่อนี่เป็นจั่งใด
บ่อนี่เฮาจ้างดุดก็120
อืม
ถ้าแย่งเก่าเนาะเฮาลงทุนได้แล้วก็มันก็อยู่ได้อยู่2-3
ครับครับ
ปีเนาะพอแย่งเนี่ย
อ่า อืม
เฮาก็พังเอาเฮาบ่ได้ใส่คนงานเฮาเฮ็ดเอา
เออเพิ่นนี่ได้จักมื้อซั่น
ได้บ่ ฮะ
เพิ่นนี่
เพิ่นนี่แยกออกมาจากบ่อกกนะ
บ่อนี่ อ๋อ
นี่แยกออกมาเมื่อวานเนี่ย
อืมครับครับครับ
เพราะว่ามันหนาเลยแยกออกมาเลี้ยงนี่
อ่าอ่า
แบ่งออกมานี่มันหลาย
อืม อืม
บ่อนี่นะยังบ่ทันแยกบ่อนี่มันหนาเนี่ย
โอ้หาเรื่องดำปืดเลย
บ่อนี่บ่ทันละแยกนี่ว่าสิแยกมื้อแลงเนี่ยว่าสิสูบน้ำลงหันแล้วมื้อแลงแล้วก็สิแยกออกไปเนี่ย
เออ ดำปืดเลยเนาะป่ะเนาะอันนี้เนาะ
จ้า
ผมว่าได้หลายเด้อนี่
ย้ำให้อาหารน่ะเต็ม
อืม
หลายอันนี้นะขี่กันอยู่ย้ำเฮาเกลือ เหงื่อนะ
ป้า200คู่นี่ที่ป้าเลี้ยงอยู่นี่คาดการณ์ว่ารายได้เฮาสิได้แสนบ่
ว่าสิฮอดอยู่หั่นแหล้ว
แม่นบ่
จ้า
โหแสดงว่าปีที่แล้วนี่
<laughs> หมดเด้
1,000คู่แม่นบ่
ท่านครูกะ
1,000คู่ผมว่าได้หลายแสนแล้วซั่นห้า
แต่ว่าเฮ็ดหลายๆก็บ่ได้ดอกเพราะว่าแฮงเขาบ่ถึง อันนั้นบัดนี้เห็นหน่อยๆเฮาดูแลทั่วถึงเนาะ
ครับงาน
ให้อาหารกับเพียงพอบัดนี้กบอันตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันน่ะมันก็เลยให้ลูกเนาะ
ครับ
ว่าเฮาเลี้ยงหลายๆนะให้อาหารมันก็บ่คักปานใดเนาะ
เบิ่งมันตัวมันดำๆเลยเนาะ
มันก็ออกมา จ้า ว่าสิแยกออกนี่ฮะได้อีกบ่อนึงนี่ก็ได้
ได้จักมื้อแล้วก็นี่
ตัวนี้ก็ท่อกัน
15มื้อ
บ่10 มื้อ
อ๋อเอาท่อขายทั้งที่ได้ประมาณจักมื้อจังได้ขายนี่
อันอีก10 มื้อก็ได้ขายเนี่ย
อ๋อแสดงว่า20มื้อก็ได้ขาย
20 มื้อได้ขายคันได้
โอ้ยได้การ
แล้วคือบ่ฮอดซ้ำ18 มื้อ18
บ่
มื้อขายแล้วนี่อันนี้ก็หลายในบ่อนี่นะ อันนี้ก็พระละแยกนี่สวมพร้อมกันเลย3 บ่อนะ
ครับครับ ป้าเพื่อฝนมานี่มีปัญหาบ่
อันก็บ่มีถ้ามันแข็งแรงนะ
นอกบ่ บ่
ก็บ่เป็นอย่างถ้ามันแข็งแรงแล้วเนี่ยนะ เวลาฝนตกมาปุ๊บเฮาก็เปลี่ยนน้ำใหม่ เฮาก็ปล่อยก้นมันออกมาเฮาก็สูบน้ำมาใส่ใหม่แล้วก็บ่เป็นอย่างได้ล่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือระบบน้ำเนาะ
จ้านี่ก็สูบมาเนี่ย
ต้องดีต้องมี
สูบมากะบ่ได้ไปอันยกไปหยังเนาะเฮาถอดออกแล้วก็
ครับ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 
คักอยู่ได้ล่ะเฮ็ดนะ
อันนี้ก็ใส่อยู่บ่นี่ นี่คือกันบ่นี่
อันนี้ก็สมแล้วนี่ก็พูดอ่ะเต็มหนึ่งน้อยๆพร้อมกันเวลาทอกันกับตัวน่ะสมพร้อมกัน3บ่อ
โอ้น้อยๆอยู่พุ่นน่ะ
สมเทื่อละ3สูตรพร้อมกัน
ครับครับครับ
เต็มอันนี้ก็ได้
ได้การ
ยังว่าเป็นตะได้อยู่
พูดถึงการตลาดบ่มีปัญหาเพราะว่าแม่ค้า
บ่มีเพราะว่า
โทรมาจองอยู่เรื่อย
จ้าพ่อค้าแล่นอยู่
แล่นวาวอยู่ตีมาหาเฮา
หาอยู่ จ้า กะไทบ้านเฮากับมาซื้อกะขาย
อันนี้ก็คือบ่อการเตรียมตัวที่จะเฮาสิเอาลง
จ้ามื้อแรงเนี่ย
ฮะ
สิแยกพร้อมเนี่ยสิแยกบ่อนั่นออกมานี่เนี่ย
อันนี้คือการเฮ็ดบ่อ
จ้า
เพิ่นนั่งเฮ็ดบ่อครับเพิ่นอากาศร้อนนะป้าเนาะระวังเนาะเพิ่นกางร่มไว้
แล้วก็กับผสมพันธุ์ จ้า
ก็คือบ่อตัวนี้นี่ก็ขนาดประมาณนี้
จ้า
ความลึกของน้ำเด้อป้า
ความลึกกับนี่นะ
ครับประมาณคืบหนึ่ง
จ้าทำนี่ล่ะใส่นะ
ทำคืบมือ
จ้าฮะกัดเบิ่งว่าคันมันบกลงฮะกัด เปิดมาเนาะ
ครับ
เป่งเข่าคันมันได้ระบบแล้วฮะก็ปิดไว้
อืม
อันนี้คือกันนี่มือแรงเนี่ยสิแยกบ่อนั่นออกมานี้
อืมอืมอืม
อีก3 มื้อจังสิสม
อืมอ๋อ
ก็สิสมตอกไปหัน
บ่ได้เอาสูตรพุ่นบ่
สูตรฝุ่นว่าจะให้เจ้ามาดูดอีกอยู่
เออเพิ่นปลูกบักต้นกล้วยใส่น้ำคักปานหยัง
อันนี้ก็ปลูกกล้วยเห็ดเศรษฐกิจพอเพียง
มีหยังแน่ล่ะปลูกผักหยังแน่
โอ้ยอันนี้นะผักสี
เออเออ
กำลังออกกำลังบ้านได้แตกขากสำดอกอันนี้ก็ปลูกหญ้าให้งัว
เออ โอ้หญ้าเขียวพุ่นนะครับเบิ่งหญ้างัวมีงัวจักตัวปะ
งัว11 ตัว
ปาดตัว เพิ่นเลี้ยงงัวพร้อมเลี้ยงกบพร้อมเบิ่งแน่
<laughs> 11 ตัวเอาไว้ทุ่งพู
ในการเลย
คู่มือก็ปล่อยไว้นี่แหละทุ่งนี่แหละมันนี่มือนี่แหละว่ามันอยู่มันเสียงมันอยู่หลายมือแล้วเอาไปทุ่งนั้นบัดนี้
งัว อืม ครับครับ เพิ่นปลูกผักเพิ่นก็ปลูกบักพริกนำ
ปลูกกกไม้ไว้ถ้ากินน้ำแน่
ปลูกบักพริกพริกอันแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกหอมนะได้ราคาดีอยู่ เบิ่งนี่นะครับ เป็นแนวทางในการ
ก็พอเฮ็ดอยู่ได้ เฮ็ดก็ได้
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะป้าเนาะ
ผู้ใดสนใจก็เฮ็ดได้เด้อล่ะ ได้อยู่เงินก็ได้ใช้
ผู้ใด เพื่อเขาเจ้าอยากมาเรียนรู้นำป้า
จ้ะ ป้า มาโลด บ่เป็นหยัง
ยินดีเนาะ
จ้า
บ้านใดก็ป้า
สอนให้
บ้านใดก็
บ้านอุ้มเหมาค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดแน่ เว้าอีก จำได้บ่
080
ครับ
753
ครับ
0989
ป้าหยัง
ป้าสันธยา สารโพคา
บ้านหยังบัดนี้
บ้านอุ้มเมา
ตำบล
ตำบลไฮหย่อง อำเภอพังโคน
สกลนคร
จ้า
คือเก่าผมมา 3 ปีแล้วครับ นี่ครับ มาติดตาม มีคนโทรมากวนอยู่บ่ป้า
อันมาตลอด โทรมาตลอด แล้วคนก็จะว่าให้ส่งไปให้ โอ้ย ส่งบ่ได้ มาเอาอยู่ฟาร์มมันโลด
มาอยู่ฟาร์ม มาเบิ่งอยู่ฟาร์ม
บ่ได้ส่งไป มีแต่มาเอาเบิ่ง มันได้ยินเสียงเฮา มันบอนขึ้นมา
มีความสุขเนาะป้าเป็นคลายเครียดเนาะพร้อม
จ้า ใช่ ตื่นเช้ามาหากว่า ยามมื้อเช้านะ
ครับ
ตื่นออกมาแต่บ่นอนแต่งตัว แปรงฟันแล้วก็คือลงมาบ่อโลด มาบ่อฮวกโลด
สุดยอด
ใจอยู่ตอนนี้นี่
เอาป้า ถามฝากถึงเกษตรกรจากการเลี้ยงนี่ กับประสบการณ์ในการเฮ็ดเกษตรของป้าเลย เอาภาพรวมการเฮ็ดเกษตรในยุคปัจจุบันเฮานี่เป็นไง แนวคิดเฮา
แนวคิด แนวคิดกะพอเฮ็ดพอทำ
ครับ
พอเฮ็ดพอทำ ใครก็เฮาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ เฮาเฮ็ดไปก็มีความสุขไป
ครับ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ลางคนก็ว่า คือเฮ็ดหลายแท้ มันบ่เมื่อยบ่สักอะ ก็คือว่าพอเฮ็ดน่ะนะ ยามมันฮ้อนมันแดดเฮาก็ขึ้นเมือพักเนาะ
ถ้าปีใดบ่ได้เฮ็ดก็ลองเบิ่ง
จ้า บ่มีเงินใช้แล้ว เพราะว่าใช้เงินเนาะ
บ่มีเงินใช้ มันคิดอยากเฮ็ดอะนะ
จ้า มาอยากเฮ็ดในใจนี่อยากเฮ็ด
ก็เลยต้องเฮ็ดทุกปี
ยามเฮาไปเล่นเฮาก็ไป ยามเฮากลับมาเฮาก็มาหาเวียกเฮา เบิ่ง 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 เบิ่งฮวก
โอ้ย ได้การ
เบิ่งฮวกมันบอน
ฮวกอันนี้ก็
พู้นน่ะนะ
มันอากาศเย็นดีพร้อม
มันห่าว มันห่าว
เอาป้า ผมอยู่บ่กวน เอา
จ้า
อันผู้ใดจะฮู้จักอิหยังกับพื้นที่เส้นถนนเส้นใดนี่ เฮ้อ ก็สิมาหา
เส้นอุ้มเหมาสงเปือยค่ะ
อุ้มเหมาสงเปือย คันมาถึงบางคนบอกว่าบ้านอุ้มเหมาไปทางไหนมาถามสิเนาะ
จ้า จ้า
ถามหาป้าโลด เบอร์โทรศัพท์ จ้า โทรมากิ่งกลาง มาหา
โทรมาเลย อยู่สวน ใครสนใจก็ติดต่อมาเลย
สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจให้
กำลังเพาะ กำลังเริ่มเฮ็ดปีนี้
กำลังเริ่มเฮ็ด ปีที่แล้วก็เฮ็ด ผมก็มาอยู่ครับ จ้า ไปเบิ่งลูกฮวกย้อนหลังไปประมาณหลายๆคลิป เป็น 50-60 คลิปพุ้นละป้า
ก็พอได้ใช้อยู่เด้อ สุดยอด เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ พอได้ใช้อยู่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆป้า ขอบคุณมากๆ จ้า สุดยอด ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ขอบคุณครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศการเลี้ยงกบ วันนี้มาดูวิธีการเลี้ยงกบลูกฮวก ขายลูกฮวกครับ มาทุกปีครับ เป็นแนวทางงามดีป้า ก็วันนี้ครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็มาชมการเลี้ยงกบมาทุกปีครับ ช่วงฤดูช่วงเมษาก็อากาศร้อนก็ระมัดระวังหลายๆคน โรคภัยไข้เจ็บเยอะ ก็คลิปก็น้อยๆหน่อยครับ มีภารกิจหลายอย่าง ก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมเยอะๆ ได้ว่าเป็นได้สาระความรู้ดีๆ ก็เป็นแนวทางดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ